โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องทุกคนชาว Free Fire ครับผมนะสำหรับใครที่อยากเข้า clan ที่อยาก test clan พี่นะผมก็สามารถมา test กับพี่ได้ทั้งใน stream แล้วก็ทัก Facebook ส่วนตัวพี่มาก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวพี่โดสจะบอกแล้วกันว่า สามารถ test clan กับใครได้บ้างนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ clan พี่ก็อยู่ที่ เลเวล4นะครับผม ตอนนี้ก็ทำการปั๊มทัวร์นาเมนต์ clan ให้ลูก clan อยู่นะครับผมเพราะว่าทุก clan ไม่ค่อยว่างครับผมนะ ก็พี่โดสก็ ปั๊มคนเดียวครับอย่างที่เห็นนะครับผมนะ ก็ปั๊มคนเดียวก็ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับผมเพราะว่าใช้เขาเรียกว่าอะไรแอป Auto Clicker ครับผมเห็นไหมเปิดคนเดียวใน BlueStacks 5 จอนะครับผมแต่ก็ว่าถ้าจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์ clan ก็อาจจะไม่ชนะเขาผมเพราะว่าคนที่มีลูก clan เยอะกว่านะครับผมก็จะได้อันดับไปตอนนี้ ที่ ทัวร์นาเมนต์ clan ที่อยู่ที่ 60,000นะครับผมนะ ก็ ถามว่าเยอะไหม ก็นี่คนเดียวนะครับ คนเดียวเปิดถึง 5 จอ 5 จอได้อันดับหนึ่งก็น่าจะใช้ได้แล้ว แต่ว่าเท่าที่ดูนะตอนแรกอะ HIGHLIGHT เนี่ยอยู่อันดับ 2 นะ ตอนนี้ดสช 2020 เนี่ยนำขึ้นมาครับ แสดงว่าลูก clan เขาน่าจะเยอะมากนะครับผมนะก็อันนี้ก็บอกเลยว่าการปั๊มไปเนี่ย ถามว่าได้อะไรไหมเท่าที่ผมไปถามมาล่าสุดนะก็ไม่ได้อะไรนะครับผมก็ได้แค่ ติดบอร์ด top 1เฉยๆแค่นั้นนะติด top 1 2 3นั่นแหละ ก็คนที่ชวนผมมาปั๊มก็คือช่องออยลี่ครับเพราะออยลี่มันคนแนะนำโปรแกรม Auto Clicker คือหัว clan อะไรพาราแกน X2 นี่เองครับผมนะเนี่ยคือไอออยลี่มันชวนผมมาปั๊มผมก็ลองมาปั๊มเล่นเฉยๆไงแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะปั๊มไงถ้า คนใน clan ผมมี 50 คนแล้วช่วยกันปั๊มนะ ผมว่าดีกว่า เพราะว่าการที่ผมมาปั๊มอย่างเงี้ยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคอมจะพังครับผมนะคอมไม่ได้แรงนะเนี่ย แต่ว่าเปิดไปหลายจอเลยนะ ก็ใช้เป็น ก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ ประหยัดเวลาครับผมประหยัดเวลาชีวิตอะไรประมาณนี้แหละก็มาเรามาพูดถึงเรื่องการ test clan กันนะครับผมก็ test clan นะครับสกอร์ผู้ชายครับขอเป็นแบบ3บวกนะครับผู้หญิง2บวกนะนี่ขอแบบจริงจังนะเล่นแบบจริงจังนะคือลง rank นะดัน rank นะสกอร์ rank ทีมนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ Facebook พี่โดสนะครับผมนะเดี๋ยวจะขึ้นจอให้ดูนะ รอสักครู่นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากเข้าจริงๆนะโอเคไหม ก็นี่เลยครับผม เดี๋ยวพี่โดสจะพิมพ์นะครับผมพิมพ์ไว้ ประมาณว่าตรงนี้แล้วกันนะ พิมพ์ไว้ตรงนี้นะสำหรับใครเข้า clan นะนี่พี่โดสจะพิมพ์ตรงนี้เลย ใคร อยาก test clan สาขา เดี๋ยวก่อน สาขา1 นะต้องสกอร์ถึงนะ สกอร์ทีม4 rank สกอร์ทีม4 rank ชาย ก็หญิงนี้เลยนะ ตอนน้องที่น้องน่าจะเห็นในแค่น้องดูในคลิปน้องก็น่าจะเข้าใจนะครับผมนะครับผมสกอร์ผู้ชายผู้หญิงนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะ test คือน้องมาเม้น UID นะเม้น UID เลย เม้น UID เดี๋ยว พี่ทักไปนะ ครับนะ หรือว่าไม่ก็น้องทักพี่มาก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะ ก็พี่ stream test ทุกวันนะสำหรับใครที่อยากเข้า clan 2นะครับ clan 2ก็คือ clan สาขาอีกสาขานึงคือเป็นแบบไม่ได้ C rank อะไรนะครับผมเป็นสาขา HIGHLIGHT นะครับผมก็จะมีถามว่า clan 1กับ clan 2 test เหมือนกันไหมเหมือนกันครับผม clan 2ก็ test เปิด6หัวเหมือนกันนะครับผมนะขอคนมีบัตรสร้างห้องด้วยนะจะได้แบบ ประหยัดบัตรให้พี่นะครับผมเข้าใจไหมคนที่อยากจะมา test ต้องมีบัตรเองนะครับปืนที่เล่นได้ก็ เป็นปืนพวกปืน อะไรนะ Desert Eagle SKS ลูกซองนะครับผมนะก็ประมาณว่า หลักๆก็คือแบบยิงตั้ง ice wall จะดู step นะครับผมนะแล้วก็คน test ไม่ใช่พี่นะครับคน test จะมีกี่คนจะมี ไม่ on นะครับผมนะตอนนี้เป็นดีไก่อยู่ครับคน test จะมีไม่กี่คนนะครับผมจะมี I am sorry นะครับผมคนนี้คือคน test หนึ่งคนนะฮะ I am sorry แล้วก็ Dead Shot นะครับผมเป็นคน test นะDead Shot มี2คนนะ Dead Shot 2คนนี้นะครับเป็นคน test นะครับผม test เข้า clan ทุกสาขานะครับผมทุกคน test เข้าทุกสาขาหมดส่วนพี่เปี้ยวก็เหมือนกันนะครับผมพี่เปี้ยวก็ test ลง rank นะครับผมก็สามารถทักแกไปได้นะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะให้ Facebook ทุกคนเลยนะครับผมโอเคไหมเพื่อให้น้องๆได้ไป test กันนะก็ คนแรกครับผมนะ คนที่น้องควรที่จะไป test clan ด้วยนะฮะ จะมีน้องต้นน้ำนะต้นน้ำที่เราไม่ได้พูดถึงนะฮะเพราะว่าไม่อยู่สาขานี้ฮะ ต้นน้ำเดี๋ยวขอชื่อเฟซก่อน ต้นน้ำแต่น้องก็น่าจะเห็น HIGHLIGHT ของต้นน้ำแล้วนะที่ดวลกับอาร์มคุงไปนะ เมื่อไม่นานมานี้เนาะเห็นไหมนี่คนนี้คือต้นน้ำนะสามารถไป test เข้า clan 3ได้นะแต่ถ้าน้อง test ผ่าน clan 3แล้วน้องดันแต้ม ขึ้นแดงก็สามารถเข้า clan 1ได้เหมือนกันนะครับผมนะ แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็น สุราพงศ์ นะครับผมนี่คนนี้ก็เป็นคน test เปิดหัวเหมือนกันนะครับผมนะ test เปิดหัว test rank นะครับผมจำชื่อเฟซไว้ให้แม่นๆนะจะได้ทักไปถูกนะ คนต่อไปนะครับผม พี่เปี้ยวครับผมก็คือ พี่เปี้ยวนี่ก็คือ แฟนของพี่เองนะครับผมนะก็สามารถทักไป test ได้เหมือนกันนางก็เป็นสายดันแต้มนะก็ถามว่าเปิดหัวคมไหมคมกว่าพี่ครับผมนะพี่แพ้เขานะครับ7-6นะฮะหรือ7-0ไม่รู้จำไม่ได้นะเดี๋ยวไว้ลงคลิปให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็มีหลายคนนะที่ test clan เดี๋ยวขอหาก่อนนะพี่ก็จำไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะขอมัน คือแบบลูก clan มันน้อยมากอะจนจำไม่ได้ทุกคนนะอีกคนนึงครับผมนะอีกคนนึงก็คนนี้ครับคนนี้ชื่อ เดดช็อตนะครับผม ใช่นะ นี่ครับผมนะสามารถทักมา test clan ได้ครับผมนี่คนนี้ฮะ ชัดดันในครับผมนะโอเคนะก็ ไม่มีแล้วนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยาก test clan ก็ติดต่อ น้องๆเหล่านี้นะครับผมนะแล้วก็ฝากน้องทุกคนนะฮะติดตาม Facebook ของพี่ด้วยนะครับผมอันนี้คือเฟซหลักนะครับผมนะเฟซหลักมันคนมันน้อยครับผมนะมาฝากติดตามด้วยนะจะได้แบบ ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะครับเวลาพูดว่าการแจ้งเตือนมันไม่เด้งนะครับน้องก็ช่วยดูคลิปพี่สัก15 วิเพื่อให้ YouTube มันจดจำนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามทั้ง Facebook แล้วก็แฟนเพจชื่อเดียวชื่อช่องใน YouTube นะครับผมโอเคไหมก็สำหรับใครจะ test ก็อย่าลืมนะทักมาได้ทุกเมื่อนะครับผมนะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมด้วยนะที่เจมเขาแจกเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ก็ทุกคนก็ช่วยกันเก็บจนแบบ เปิดนี้ก็นี่จะ800 7,000 ล้านแล้วเหรอเนี่ยขอเก็บหน่อยสิ โอ้โหรับซะหน่อยอ๋อมันได้15 วันเองเหรออะไรชลบาบ ก็เราช่วยกันเก็บชิปนี่นะครับผมนะเราก็จะเปิดตุ๊ดๆๆไปถึงอันนี้พอถึงอันนี้ปุ๊บไงได้พวกหุ้ยที่เท่นะเห็นป่ะที่พี่อย่างที่พี่บอกครับผมนะ อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะครับต้องรอมันปลดล็อกสะสมแต้มไปก่อนนะฮะอะไรประมาณนี้เนาะ สำรวจก็นานครับผมสำรวจเนี่ยกว่าจะได้โทเค็นมาใส่เครื่องเนี่ยคือแบบ นานมากครับผมนะ มีแล้ว2อันเวลาใส่เนี่ยมันใส่ต้องใส่กี่อันใครรู้บ้างนะก็เม้นบอกพี่ด้วยแล้วกันเนาะก็ สำหรับวันนี้ก็คงแบบไม่มีอะไรครับผมนะวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการ test clan นะผมเนาะก็ส่วนใหญ่ก็ถ้ามุดพี่ทิ้งลิงก์ Discord ไว้นะครับผมก็เข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าอย่าปั่นนะครับผมนะอย่าปั่นอย่าเกรียนอย่าด่าเพื่อนอย่าด่ากันอย่าคือแบบอย่าด่ากันนะครับผมนะจริงๆคนดูช่องผมที่รักผมนะก็ไม่ควรจะด่ากันด้วยนะครับมัน เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับผมการที่เราไปด่าคนอื่นนะก็ไม่ดีเนาะ ก็อย่าลืมนะนี่พิเศษ รับวันแม่ผมอันนี้พี่บอกเลยว่าอันนี้ออกง่ายนะครับใครที่ยังไม่เล่นมาเล่นลองเล่นซะนะเพราะว่าออกง่ายจริงๆครับไอวอลก็สวยครับผมนะคือราคาก็ถูกครับผมกล่องละ19เองครับผม แล้วก็ออกง่ายครับเสียประมาณแค่500เพชรเท่านั้นน้องก็มีโอกาสได้แล้วนะครับผมโอเคไหม ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัว ลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับโอเคไหมก็อย่าลืมนะดู stream นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด test clan นะครับ โอเคไหม นะผมจะเปิด test clan นะตอนประมาณเย็นๆเลิกเรียนนะครับผมนะ อะไรประมาณนี้นะแต่ว่า ผมก็คงจะเลิกปั๊มนะครับผมไม่ปั๊มแล้วนะเพราะว่าการที่ปั๊มไปเนี่ยเอาจริงป่ะการที่เราจะหาบัตรสร้างห้องอ่ะเราใช้แค่ 1,800 ก็พอครับผมนะอันนี้คือเบอร์เกินไป 60,000 เนี่ยคือเบอร์มากครับผมนะ โอเคนะก็ วันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับผมนะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆนะทุกคนสวัสดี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  สวัสดีเฟ้ยไม่ใช่สวัสดี แต่ว่าตัวละครนิชาเราก็อยากได้เว้ยเราจะสุ่มดีป่าวะ เอ้ยไม่ใช่นิชาดิซานิฮัลโหล อีโวเนี่ยคือแบบเหลือเพียบเลยโอ้โหดู skin ปืน กลัวมันไม่ได้อะไรทุกคนอ่ะลองดู10ใบสุดท้ายที่ผมได้มาฟรี ไม่ใช่มาฟรีดิผมไปได้มาจากกิจกรรมดวงดาวนั่นน่ะเห็นไหม ผมว่าแล้วมันต้องไม่ได้ครับน้องๆคือออกยากมากเลยนะ ต้องใช้แบบ คือมัน rare มันเป็น skin ใหม่ด้วยไงใช่ป่ะทุกคนเนี่ยผมได้มาจากลูกแก้วแห่งดวงชะตานะผมนะเนี่ยบัตรจะคือเราแค่เปลี่ยนตรงเนี้ยแล้วมันก็จะ random ปึ๊บมามันก็จะได้ของที่แบบคูณ10คูณ10เราก็หมุนตู้ทีแบบ มันคุ้มอะครับผมนะเห็นไหมมีเงี้ยชุด เนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุด rare นะหน่วยรบแห่งดวงดาวเนี่ยคือมันเป็นเซ็ตพวกนี้แหละครับให้เราแบบมาสะสมแล้วก็ลดราคาผมเราสามารถทำให้มันถูกขึ้นได้คือเนี่ย เขาเห็นบอกว่าถึงเท่าไหร่นะ 90% เลยนะเห็นเขาว่ากันนะ random ปุ๊บถึง 90% ปุ๊บของก็ร้านนั้นก็จะถูกลงแต่ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยของในร้านก็จะเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะผมนะโอเคนะก็ แค่นี้แหละนะพี่คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผมนะโอเคนะก็ใครที่อยากมาเป็นลูกแคนพี่นะครับก็ตั้งใจฝึกเพื่อพี่นะครับเก่งเพื่อพี่นะครับนะ แค่นี้แหละมันเป็นสิ่งที่ถามว่า เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่ FC พี่อ่ะ เก่งเพื่อพี่ฝึกเพื่อพี่แล้วก็มาปกป้องพี่พี่อยากจะได้คนที่แบบเก่งๆมาดันพี่แบบเล่นกับพี่ทุกวันพี่อยากขึ้น Grand season หน้านะครับโอเคนะใครที่รักพี่นะครับแบกพี่ขึ้น Grand นะครับขอร้องละนะพี่ไม่เคยขึ้น Grand เลยมันเป็นเหมือนความฝันของพี่นะเว้ย ขอคนที่แบบเก่งๆเลยนะ ถ้าคนที่ไหนเก่งมากๆนะพี่จะเอามาเล่นทุกครั้งเลยแล้วก็จะเอามาให้เล่นตลอดยันจนพี่ตายเลยครับผมนะขอบคุณมากครับผมที่รับฟังพี่ในวันนี้นะโอเคนะครับผมขอบคุณมากบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ